คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทางที่ใหม่ค่ะท่านผู้ชมเปิดตัวแม่อ่าให้เลขวิ่งแม่นค่ะเพิ่นมาจากกำแพงเพชรเลขเพิ่นมีที่มามาจากกรุงเทพค่ะน้องสาวเพิ่นให้มาค่ะเลขวิ่งเพิ่นหัวก็เริ่มให้กันมาอ่าตั้งแต่มกราอ่าปีนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้แต่ตัวเดียวตัวเดียว อัน กะแปลกอยู่ดีค่ะท่านผู้ชม ตั้งแต่มกรามาจนว่าฮอดวันที่สิบเจ็ดกุมภาเลขก็ออก อ่าบนก็มีเก้าล่างก็มีเก้าจังซี่แหมค่ะบัดนี้หนึ่งกุมภาล่างก็มีสามบนก็มีสามค่ะทั้งศูนย์ทั้งศูนย์พร้อมพุ่นค่ะบัดนี้ อ่าสิบเจ็ด กุมภา บนก็มีห้าล่างก็มีห้าบนก็มีเจ็ดล่างก็มีเจ็ดค่ะ ก็ แปลกดีอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม จับตามองดีๆเด้อค่ะงวดหน้าอาจสิมี อ่า อาจสิมีเก้าบนเก้าล่างอีกเด้อค่ะ หรือว่าอาจสิมี อ่าหนึ่งบนหนึ่งล่างอีกค่ะ สามบนสามล่างจังซี่ค่ะ โอ้ดีค่ะท่านผู้ชมเลขแบบนี้แต่ว่าผู้ซื้อนี่ค่ะท่านผู้ชมก็สิ กุมกะมับแน่ค่ะคือน้ำเชี่ยค่ะเอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่น้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณแม่ที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชี่ยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี เขามารับชมรับฟังกะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเพิ่นมาใหม่น้ำเชี่ยกะเริ่มสิจดสถิติไปตามพี่น้องคือกันค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชี่ยในเด้อค่ะ
ก่อนหมู่ถ้าปล่อยปล่อยที่หลังเขาสิว่าเอาเลขเข้ามาแล้วล่ะ
แม่นแม่แม่หวัดดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
ค่ะแม่ อันแม่โทรหานี่แม่อยากบอกเลขอ่า
เลขวิ่งจ้าลูก
คำนวณ โอ้เลขวิ่ง ค่ะเข้าดีบ่แม่
เลขวิ่งตัวเดียว ของแก้ปีใหม่สินะ
ปีใหม่อันสิบเจ็ดมกราเนาะแม่
จ้า
อืม
เขามาตลอดสามสี่งวดหรอ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างแม่นบ่แม่
อันมันมันมาทั้งบนทั้งล่างน่ะ
โอ้แต่ว่าหั้งให้ตัวเดียว
แต่แต่มันเป็นคู่บนแต่มันลงล่างน้ำนะ
ค่ะ โอ้เลขวิ่งเนาะแม่หายากอยู่ดิแม่ตัวเดียว
จ้ะ ใช่แม่ก็ถูกทุกงวดแหละถูกที่ละน้อยแม่ก็จับเอาแม่ใส่นี่แหละ
ค่ะ ทุนหลายจังค่อยไปได้เนาะแม่
ได้มาน่ะนะ อืม
อันแม่อันได้มาแต่ไสหรือว่าคำนวณเอาหรือฝันเอาแม่
จ้ะ แม่ก็คำนวณอยู่แต่อันเลขนี่มาจากกรุงเทพพุ่นน้องสาวก็ไปทำงานกรุงเทพเขาส่งมาให้
โอ้
จ้าเลขที่มีที่มาที่ไป
โอ้เลขมีที่มาที่ไปเฮาบ่ต้องเว้าก็ได้แม่
เออ
แม่แม่อยู่ไสก่อ
อยู่กำแพงเพชรจ้า
โอ้แม่อยู่กำแพงเพชรแม่แม่ชื่อว่าแม่บุญแม่นบ่ค่ะ
อัน จ้าอายุหกสิบปีแล้ว
ค่ะ อันน้ำเชียก็ขอบคุณแม่เด้อที่มาเป็นสะพานบุญให้ทางช่องค่ะ
จ้า
ค่ะอยากให้พี่น้องถูกเนาะแม่เลขวิ่งก็ยังดีเดะแม่
จ้าอยากให้พี่น้องถือน้ำนะ
ค่ะ
แต่แต่แม่บ่มีทุนซื้อดอก
ค่ะ
หลายดอก อยากให้เขาซื้อกัน
แม่นอยู่ อั่นผู้เพิ่นกระเป๋าหนักเนาะแม่เลขตัวเดียว
จ้า
ขึ้นเวทีนี่อย่าหลุดเด้อแม่
อัน <laughs>
<laughs> อีหลีเดะแม่ปกตินี่อ่าเลขเพิ่นก็เข้าอีหลีล่ะแม่เพิ่นเฮาเพิ่นก็ว่าเลขเพิ่นเข้ามันก็ตามสถิติล่ะแม่แต่ว่าพอมาขึ้นเวทีเพิ่นตื่นไปทั่วทีปทั่วแดนเดะแม่
อ่า ของแม่สงสัยสิบ่ตื่นดอก
เออสาธุแม่ <laughs> อย่าตื่นเด้อแม่อย่าตื่นให้พี่น้องเพิ่นได้เต็มเม็ดเต็มเต็มหน่วยแหน่งวดว่างมื้อวานนี่
เออ
สลบสไลหมดเอาแม่งวดมื้อวานนี่แม่ได้ตัวใดแม่
ที่ ได้เอ็น อันเจ็ด เก้าห้า
อืม
ไปโตด
มื้อวานแม่ได้ฮอดสามตัว
ไปซื้อรัฐ ซื้อรัฐบาลมาก็ บ่ถึงรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ค่ะ <laughs> เอาแม่แต่ว่าอั่นเลขวิ่งนี่ อ่าน้องสาวเพิ่นให้มาแต่กรุงเทพนี่ได้ตัวใดงวดว่างหั้นแม่
ได้เจ็ดล่างเจ็ดเทิง
เจ็ดล่างเจ็ดบนเนาะแม่เนาะ
ใช่
อืม
แล้วงวดวังก่อนน่ะสามศูนย์แม่ก็ถูก
งวดสามศูนย์เพิ่นให้ตัวใดมาแม่
เขาให้ศูนย์ล่างศูนย์เทิง
โอ้ศูนย์ล่างศูนย์เทิงเด้อค่ะท่านผู้ชม <laughs> ค่ะ
งวดงวดพูนก็ไอ้เก้า อันสองเก้าเนาะ
ค่ะ
อันหนึ่งเก้าหาเนาะเขาก็ให้เขาก็ให้เก้าล่างเก้าเทิงมา
เก้าล่างเก้าเทิงมา
คือ
แต่ว่าก็แปลกเนาะแม่อั่นเลขเริ่มตั้งแต่อั่น มกรามา อ่าทั้งล่างทั้งบนสิสิสิมาคือกันเนาะแม่ตัวเดียวกันจั่งซี้แหมแม่
<laughs> ใช่อย่าอย่าถิ่มไปทางอื่นบ่ได้
ค่ะ
อืม
เก้าก็เก้าล่างเก้าบนเนาะสิบเจ็ดมกราบัดนี้มา
ใช่
หนึ่งกุมภาก็มา สามบนสามล่างเทิงศูนย์พู้นน่ะแม่
ใช่
งวดมื้อวานนี่ก็อั่น เจ็ดบนเจ็ดล่างห้าบนห้าล่าง
อืม
ตลกเนาะแม่เลขแหม
ใช่
<laughs>
<laughs> วันนี้ก็สิมาอีกอีอีดอกเก่านะ
มาอีหลอบเก่าติแม่
อือมาทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
อืม
ตัวใดแม่บัดนี้น้องสาวให้มาเพิ่นสิให้ต่องวดจั่งซี้บ่แม่
จ้าเพราะนั้นเขาก็ให้มาเลยนะ
โอ้
อืมให้ต่องวดมาเลยนะ
ให้ต่องวดก็ดีเนาะแม่เนาะ
แต่แต่เลขแม่มีชื่อของแม่อยู่แต่ก็จับของเราใส่อะนะ
ค่ะ
อืม
ให้ต่องวดมาเลย
อืมมันบ่ตรงกับหวยแม่งวดก่อนเขาตรงงวดตอนก่อนมันตรงกับของแม่งวดนี้บ่ตรงแม่ก็จับคู่โต๊ดแล้วงวดนี้
ค่ะ อืม เพิ่นให้ตัวใดแม่งวดนี้บาดนี้น้ำเชียขอเด้อแม่
อืม เก้างวดเนี่ย
ให้เก้าตัวเดียวบาดนี้
อืมเก้า
เก้าตัวเดียว บนล่างเลยบ่แม่
จ้า
บนล่าง คันจับใส่ของแม่นี่แม่มีตัวใดคะแม่
ของแม่นี่ศูนย์
ของแม่มีศูนย์
ใช่ชื่อศูนย์เก้าลัง
ศูนย์เก้าล่าง ศูนย์เก้าล่าง กลับบ่แม่
ดีๆครับ <laughs> ถ้าถ้าว่าสามตัวก็ศูนย์ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้าเนาะแม่
เพราะว่า ถ้าเออถ้าของแม่จับของแม่สิจับแค่สองครั้งแค่นั้น
ค่ะ
แบบนี้ห้าเก้าหกแค่นั้น
ห้าเก้าหก สองหางเนาะแม่
แม่นใช่ข้างล่างศูนย์เก้าเลย
ข้างล่างศูนย์เก้า อันนี้บน อันนี้
ใช่
อ่า คันได้เลขเขาเจ้ามาตัวหนึ่งแม่สิเอาเลขคำนวณแม่ประกบเล่นบ่แม่
ใช่เอาประกบเลย
อืม ค่ะ
อืมแม่ก็สิถูกตัวทุกงวด
โอ้ ถูกโทษก็ดีเด้อแม่เลขน้อยพร้อมแม่ แม่บ่เล่นของไผแม่นบ่แม่
อืม บ่
แต่ว่าเบิ่งซื่อๆแม่นบ่แม่
เอา
เบิ่งแต่ว่าบ่บ่ได้เล่นของไผ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
บ่บ่เอาของไผเลย
ศูนย์ห้าเก้า
อืม
ห้าเก้าหก ค่ะ
แม่แม่เคยเอาของเขาอยู่เอาระบาดนี้บ่เข้าสู่หัวเจ้าของบ่ได้นะ
อืม
อืมบ่เข้าของคนอื่นบ่เข้า
ค่ะ
มันหลายนะจับบ่ไหว
แม่นอยู่แม่
อืม
โอ้ เลขเพิ่นก็ เพิ่นหัวก็เริ่มให้มาปีใหม่บ่แม่น้องสาว
จ้าช่วงเขาก็ให้ปีใหม่นี่ล่ะนอกนั้นแม่ก็ซื้อเอาเองแม่ก็เฮ็ดเอาเอง
อืม
มาประกบกันน่ะ
เลขออกแล้วให้มาเลย เลขมีที่หม้องที่มาเนาะ
จะไปให้ที่หลังเขาเขาเอาเลขเขามาอีกอะลูก
ค่ะ เอาแม่แต่ว่ารอๆมื้อสุดท้ายนี่สิมีเปลี่ยนอีกบ่แม่
เลขว่าเปลี่ยนดอกลูก
ค่ะ
ถ้าเปลี่ยนจั่งใดได้แม่สิโทรไปบอก
ค่ะ
ถ้ามีเลขเพิ่มเติมมาไปจับใส่เก้านี่
ค่ะ แต่ว่าอั่นเลขอันน้องสาวมีที่มาที่ไปนี่ เพิ่นเคยให้มาสองตัวบ่แม่
บ่
ให้แต่ตัวเดียว
มีแต่ใช่ให้แต่ตัวเดียวแม่ก็เอาไปประกบของแม่เอง
ค่ะ เอ้า คันคันคันมีเปลี่ยนอิหยังแม่กิ่งกลางมาหาลูกแหน่เด้อ
จ้า
ค่ะ เอาแม่อยู่ดีมีแรงนำเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่หลายๆเด้อค่ะแม่
จ้าจ้า
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
จ้า
เอาค่ะท่านผู้ชมเลขเพิ่นบ่หลายอ่าเพิ่นมาใหม่พี่น้องก็อาจสิอ่าถามนำเชียร์ว่าเลขเพิ่นเข้าบ่นำเชียร์ก็บ่ทันได้รู้คือกันค่ะอ่าลองเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะอ่าเลขเพิ่นมันบ่หลายค่ะท่านผู้ชมน้อยหางค่ะ เลขวิ่งเพิ่นน่ะมันมีที่มาน้องสาวเพิ่นอยู่กรุงเทพค่ะก็อาจจะบ่เว้าหลายเนาะค่ะเนาะห่าคามันเข้าของเพิ่นอีกค่ะ งวดว่างหั้นนี่เพิ่นก็ได้เจ็ดมาค่ะ เพิ่นได้มางวดต่องวดค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาลองเบิ่งจดเบิ่งงวดนี้ลองเบิ่งเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็น้ำเชียก็พยายามหาหม้องที่ว่าเลขน้อยเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นบ่อยากได้เบิ่งเลขหลายค่ะท่านผู้ชมเหลียตูนอยู่น้ำเชียก็คือกันล่ะค่ะก็บ่อยากได้เลขหลายอ่าแนวสูตรคำนวณเนาะค่ะอ่าถ้าเลขฝันก็ฝันหลายคืนก็หลายโตคือกันค่ะท่านผู้ชม อันพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านเพิ่นคือบ่เห็นตัวเลขนำเชียร์ค่ะท่านผู้ชมอ่าหลายๆคนเพิ่นคือเห็นค่ะ หรือว่าเพิ่นลี่ค่ะเพิ่นเลยบ่เห็น เพิ่นสิคอมเมนต์ใต้คลิปนำเชียร์ว่าอ่าทำไมภาคหลังนี้ไม่โชว์ตัวเลขให้ดูด้วยนำเชียร์ก็ลงให้เบิ่งทุกคลิปเดะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาเบิ่งดีๆอยู่ในคลิปล่ะค่ะท่านผู้ชมตัวเลขค่ะบ่แม่นว่าบ่ได้ลงเด้อค่ะ ลงทุกคลิปค่ะสำหรับคลิปนี้เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จ สาธุสาธุสาธุค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชียในงวดวันที่หนึ่งมีนาหกหาถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ